วันนี้รู้สึกว่าถั่วพู สวัสดีนะคะเห็นบ่ล่ะ นี่ร่างกายแข็งแรงสิบสิบ จังได น้องขอตัว เร่งงานนั่นเพิ่นเฮ็ดงานมือแล้วบ่แม่นน้อย นี่สวัสดีค่ะไร่ธรรมชาติเจ้าหูบ่ ไร่แบบมีปลาทั่วผู้น้ำ ไปต่อไปต่อไปต่อ แล้วก็ไปต่อสิคะ คุณยุพินสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยุพินคลองศิลป์ค่ะ ข้ามาเก็บผักทั่วผู้คือเก่าแหละค่ะเออห้าล้านดวงตาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ็ดจังสี่เอาตัวสู้ๆจ้าคุณนะสวัสดีคุณมนค่ะสวัสดีคุณมน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจ รถไฟก็มาเก็บถั่วพูอีกแล้วค่ะ คุณดาวเรืองตอบกลับคุณพรเพ็ญสวัสดีจ้า ใช่ไหมใช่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  สวัสดี ทุ่นตากแดดนี่เด้อค่ะ เดียวกันเด้อคุณมีมนต์กับคุณวาสนาผ่านเหมือนกัน <laughs> คนที่ผ่านเหมือนกัน เชื่อมต่อก็อยากมามีหุ่นส่วนน้ำ หุ่นส่วนจำกัดน้ำโอ้ยเนาะ พอมีคนสนใจเขาหลายเขาก็ เงือบ่ออกบ่ได้เงินคือเขาวานล่ะ แบบไหนเนาะคือว่าล่ะคุณคุณ มน เดี๋ยวสวัสดีคุณยุพินค่ะบ้านเพื่อนจ้าขอบคุณค่ะคุณวาสนา ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บตัวผู้ก็มีมือวัดดีค่ะ มีอะไรก็ไม่เห็นมีอะไรนะเป็นไร ไม่ต้องเล่นไปเล่นทำไม เพราะว่าตอนกลางเว้นส่วนมากจะจะชาร์จโทรศัพท์ไว้ค่ะ โทรศัพท์บ่ค่อยอยู่แบตบ่อยู่ปานใด จับมือนะจ้าว่าสั่นคุณ อันนั้นเราอันนี้ซอยแล้วในเด้อเราไหลอันนี้ในน้องเอ้ ลูก เบิ่งเบิ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา คุณแม่คุณยายก็มาหาเก็บถั่วพูอีกคือเก่าเลยค่ะ เก็บงานทั้งสองเกิดอยู่ในป่าถั่วพู เอามาปลูกไว้ เมื่อคืนนี้มีแรงหน่อยนึง วันนี้จะตกอีกบุดอก ฟ้าก็ลอยละ ปล่อยปล่อยค่ะไม่ค่อยได้มีคนสนใจปานใด เก็บเอาแต่แต่หน่วย แกะมีสวนหลวด ดอกหญ้าดอกหญ้า จับมือนะจ้าว่าสั่นคุณ อันนั้นเราอันนี้ซอยแล้วในเด้อเราไหลอันนี้ในน้องเอ้ ลูก เก็บตัวผู้เก็บตัวผู้มาเด้อ อืม เก็บเขาก็เอาไปใส่ยา ถั่วก็เป็นหน่วยแล้ว มันได้ชั่วโมงแล้วมั้ง ละมั่งเพิ่นว่า <laughs> ละมั่งนี่แสดงว่าบ่แน่ใจ หลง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  เก็บหล่อนตัวค่ะ เก็บไม่ร่อนเลย โอ้ยตกเพิ่นว่า กระสาผลมืดมาซื่อๆมืดบ่ตกนั่น มันก็สิไล่น้ำก็สิว่าสิว่าสิลงแล้วล่ะ สิลงแล้วเพราะว่าคือโดนเติบแล้วล่ะบ่ได้เบิ่งเวลา โอ้ยเป็นสนิมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยถั่วพูก็ได้ แรงหลายถั่วพูเป็นสนิม กินก็มีหน่วยเขา เก็บเอาทั้งเก็บถิ่มด้วยค่ะคุณมน มันเป็นสนิมมันแรงหลาย เป็นสนิมติดแต่ปี หกสิบห้าแล้วหกสิบสี่หกสิบห้าแล้ว แต่ก็ไม่ถูกอีกเลยก็เลยไม่ซื้อ โอ้เป็นสนิมนี่ ถั่วพูเป็นสนิม ไม่รู้เวลาลงแล้วจะขึ้นเวลาไหนก็ไม่รู้ ลงมาก็เห็นเพื่อนเขามาเลยลืมจดไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้เก็บถั่วพูเลยคุณลูกดาวเรื่องเอ้ย สู้ๆจ้าแม่ สวัสดีคุณดาดาวเรือง ดีเอากันเด้อคุณมีมนต์กับคุณวาสนาผ่านเหมือนกัน คนที่ผ่านเหมือนกัน สุดยาวยาว สูงท่วมหัวข่อยพุ่น ขันตำสาดสัน เงินเสาก็สู่ต่อไหม ให้มันหมานเด้อวันนี้เด้อผู้ใดมากก็ได้ <laughs> มันหมานเด้อ อยู่เฉยๆก็ทำมาหากินไปหาเงินใส่กระเป๋าหาเงินซื้อกับข้าว ไปเริ่มใส่ไม่ซื้อหรอก เข้าพรรษาไม่ซื้อแล้ว บอกแต่เขาซื้อได้เจ้าของบ่ซื้อ คือเราบ่เคยมีการถือเนาะ มะถั่วมะถั่ว ได้บักถั่วน้ำได้บักถั่วพูน้ำ หลายอย่างแท้ยายลืมใส่ อะไรอันแต่เช้าย้อนหยัง แต่เช้าย้อน สิเก็บบักถั่วพูนี่แหละ มื้ออื่นก็สิไปวัดก็สิไล่แต่เช้าอีกแหละค่ะ เพื่อนอยู่จักสองสามคนกับฟ้าวไปชาติกระสร้างมันเนาะพอได้ซอยตัวนี้มันเฮ็ดงานหนักไหม สวัสดีคุณดาวเรือง ล้นที่มืดดอกก็ได้เป็นดอกเราไม่มีคนมาไก่มากายเพราะมาเอายาใส่ให้ เมื่อใดก็ว่าแต่ฝนเพื่อนอยู่จักสองสามคนกับฟ้าวไปชาติกระสร้างมันเนาะพอได้ซอยตัวนี้มันเฮ็ดงานหนักไหม สวัสดีคุณดาวเรือง เอาถั่วพูไปไหวพี่จังติไปขันให้ เก็บถั่วพูเก็บถั่วพูเก็บถั่วพูพี่พาเก็บถั่วพูค่ะ ขันให้พี่เนี่ยเด้อพี่บ่มี มือขัน เดี๋ยวพี่ก็สิไป ไปคอยเฮ็ดไปนะคะนะ ไปก่อนไปเขาหุมก่อนไปเห็นหุมโทรศัพท์ สายจ้า สายว่าเป็นหยังหรอกวันพักผ่อนคือวันอาทิตย์ เอาจริงเอาจังกับชีวิตหลาย